สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องก้อบแก้บ Channel นะ ในส่วนของคลิปเกม boxingstar นะครับ ไปวันนี้เราจะไปเล่นต่อเลยนะครับ ไปเลยครับ ไปไงต่อ ยังไงดี เก็บของก่อน นี่รับของนะครับ เอาของก่อนนะครับ ได้ของแล้วเสร็จปุ๊บ ไปไงต่อฮะ <laughs> ขออนุญาตเก็บของนะเผื่อเราจะได้ของดีมาอัพตัวแล้วไปสู้เขานะครับ เราก็มือฉมังนะรับรางวัลได้ส่งได้เหรียญมาอะไรไปก่อนเลยครับ ไปดูตัวละครนี้เราอะไรมา ได้ตังค์มา1,600แล้ว ได้ตังค์มา1,600ผมไปนี่ก่อนดีกว่า ผมลืมไปผมไปฝึกก่อนดีกว่าเนี่ยทักษะจิมนะครับ นี่ไปเข้ายิมนะครับ มันอัปเกรดอีตัวไหนว่าเดี๋ยวก่อนเขาแล้วว่าตัวนี้ไหมใช่ไหม เนี่ยมันอัปเกรดได้อะมันอัปเกรดยังไงอะนะ นี่อัปเกรดรุ่นนี่ไงเจอแล้วไปครับกดอัปเกรดรุ่น ไม่ไปทำไม ต้องกดตัวนี้ป่ะนี่ไงอัปเกรดรุ่น1,500ไปครับอัปเกรดรุ่นเรียบร้อย ได้เลเวล2มานะครับตอนนี้อัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัต สำหรับการฝึกยังไม่ได้โอเคไม่เป็นไรได้ของมาแล้วอัปเกรดมาแล้ว ไปแล้วเดี๋ยวเราไปดู ชุดทักษะก่อนของมันจะแย่แล้วเกินละนี่ไง12ยังไงดี ยังไงดีเอาตัวนี้มันเต็มเต็มก่อนไหมโยกหลบอะ ไปก่อนเลยครับนี่ได้แล้วแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปล่อเขาก็ <laughs> ไปล่อเขาว่าไปลุยเลยครับไปลุยแมตช์กลุ่มพิเศษโปรโมเตอร์น็อกเอาท์น็อกเอาท์คืออะไรอยากโดนอยากโดนอยากโดนจังเลยไปค้างอยากโดนจังน็อกเอาท์มาเลย คนแชมป์อะไรเนี่ยมันคืออะไรสังเวียนน็อกเอาท์ลูเทอร์อะไรเนี่ยน็อกเอาท์ไปครับ เลือกแล้ว เลือกแล้วไหมโอ้โหซอมบี้มาเนี่ยตัวเขียวๆ กดที่นี่เพื่อเลือกตัวละคร เลือกเนี่ยครับ เลือก ไปครับถัดไปอะไร ไปครับตัวโปรดของผมนะตัวไม่ใช่ตัวโปรดตัวเอกนะตัวเอกตัวที่เป็นตัวหลักนะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าพลังต่อสู้เขาอะไรยังไงนะครับตอนนี้เห็นแค่หน่อยๆนึงแต่ว่า ก็ไปต่อครับมา เป็นมืออีซ้ายอีซ้ายเอ้ยฝาเนี่ยไม้ฝาไม้ฝานะไม้ฝา เป็นไม้ฝาเหมือนกันครับโอ้โหโยก โอ้โห เขารุนแรงหน่วงมาสวยงามดูเลย รอเราขยับเลยนะครับเราก็เอาคืนเอาคืนไม่ทันครับนี่ครับอัปเปอร์คัตซ้ายครับ เราสวนเอ้ยเราขวาเรานะครับแต่ซ้ายเขานะครับขอเคกับบานไหนเด็กเวน 6,000 กับ 12,000แบบแวบโอ้โหหลบได้หมด เนี่ยโอ้โหหลบหลบอะไรครับหลบ หลบ หลบ แยบครับโอ้โห โอ้โห ขวาซ้ายครับขวาซ้าย เบ๊ะไม่ทันครับหลบแกไวครับ แกไวจริงตัวเนี้ยสู้เขาไม่ได้ครับ โอ้โหน็อกเลยครับ ลุกมาไม่ไหวแล้วลุกไม่ได้ด้วยครับตอนนี้ ลุกไม่ไหวครับ แพ้ไปแกไวจริงครับ เหมือนเป็นโหมดตะกี้โหมดเลยนะโหมดน็อกเอาท์หมดเลยนะทุกอย่างเนี่ย ก็คือไม่มีอะไรไม่มีการนับแล้วนะเรียบร้อยขอตกเลย โอ้ยตายแล้วไม่เป็นไงครับไม่เป็นไงครับสู้ต่อสู้ต่อน็อกเอาท์เป็นโหมดน็อกเอาท์ครับเอาต่อเอาต่อได้ป่ะเอาต่อได้ไหม ไม่ได้ครับหมดแล้วหมดได้วันละครั้งครับ หรือว่าเปลี่ยนตัวละครอะไรจะสู้ต่อได้แต่ผมยังไม่เปลี่ยนนะผมเอาตัวนี้ผมจะเล่นตัวนี้ไปโปรโมเตอร์โปรโมเตอร์มีอะไรครับ เหรียญคูณ2ครับดูโฆษณาสักครู่ครับ แป๊บหนึ่ง อ้าวมาครับมาครับลุยต่อครับไปเหรียญคูณ2ถ้าชนะเราจะได้สตังค์เหรียญเนี่ยเหรียญตรงเนี้ย50,000นะครับ ไปครับ ลุยเลยครับ ลุยเลยกลัวอะไร ฮะล่ะ คนไทยอะคนไทยไม่ได้กลัวนะคนไทยไม่เคยกลัวใครนะครับคนไทย ฮะฮะ ฮะป๋าไงครับป๋าแพ้อะไรเดี๋ยวผมปล่อยผมลองก่อนลองเชิงป๋าก่อน ลองป๋าว่าป๋าจะแพ้อะไรนะครับ โอ้โหป๋าแยบอ๋อป๋าเป็นหมัดรวดเร็วนะครับหมัดแยบเหรอ แยบเราก็มีครับเดี๋ยวเอาสอนป๋าหน่อยเอามา เนี่ยครับสอนป๋านะครับ นะครับโยกหลบ2จังหวะ เขกบาลต่อยหน้าไม่ทันป๋าไวครับ ตัวนี้ไวจริงครับ โอ้โห แกมาด้วยหมัดแยบล้วนๆเลยนะครับ แกมาด้วยหมัดแยบล้วนๆเลยเห็นไหมเพื่อนๆสังเกตไหมเห็นไหมหมัดแยบล้วนๆเลยครับ ถ้าเราสวนน่ะเราสวนไปได้ แบบ โอ้โหเนี่ยฮะ เราสวนแทบจะสวนไม่ได้เลยนะครับ โอ้หมัดแยบหมัดแยบหมัดแยบอันตรายอันตราย ผมไปตั้งโปรแกรมที่หมัดแยบดีกว่าไหม
Round two.
ผมไปล่อหมัดแยบดีกว่าไหม เนี่ยอัปเปอร์คัตก่อนผมชอบอัปเปอร์คัตถ้าโดนมันจะแบบหนักนะครับถ้าโดนมันจะหนักเลยครับถ้าโดนมันจะแบบ ขอเขกกระบาลก่อนงัดหน้าแล้วใส่ไปเต็มเต็มเลยได้ไหมล่วงไหมไม่ล่วงใส่ท่าไม่ตายมาหลบ ก็ไม่ทันครับไฟช็อต โอ้โหนอน นอนให้นับ3ไปแยบตามไปครับแยบตามไปครับแยบตามไปครับอันนี้ผมว่า ไปครับมึง ถ้าคุณแยบมาผมไม่แยบกลับไปครับ ไปครับ ไปครับแยบไปครับแยบแยบไปครับเนี่ยครับ คุณแยบมาผมไม่แยบได้ครับ แต่มันหนักผมคืออัปเปอร์คัตนะครับ มันก็เป็นมันหนักของคนทั่วไปแหละโอ้โหไม่ทันครับสวนกลับมาฮุกใต้ท้องนะครับ โอ้โห ไหวไหมนี่ไหวไหมนี่ โอ้โหนับ9ครับ มาอยู่ครับมาโอ้โหอันนี้ไม่ไหวจริงอันนี้ขอยอมแพ้เลย นอนก่อนเลยครับขอนอนเลยดีกว่าไม่ไหวจริง พอเนี่ยกดยังไงก็สู้เขาไม่ได้ครับมาได้ 37% สู้ไม่ไหวจริง โอ้โหหมอบแยบนะรู้แล้วนะว่าเชิงมวยแต่ละคนเป็นยังไงนะนี่ สอนเชิงนะครับสอนเชิงตัวเองไปต่อครับ สอนเชิงตัวเองเป็นไงล่ะ สอนเชิงตัวเองครับไปต่อเลยดีกว่าแมตช์เพิ่มเติมครับตะกี้มันเหลืออยู่โอ้หมดละ ไปแมตช์แบบกลุ่มไปไม่เข็ดไม่หลาบเอาต้องเอาครับ ต้องเอาแล้ว ต้องเอาแล้ว อุ้ย ไม่รู้แล้วกดไปแล้ว ได้ตัวอะไรมาไม่รู้นะครับกดไฟไปเรียบร้อยแพ้ชนะวานคิง ไปครับลิงเกิลขึ้นมาโอ้โหใส่หน้ากากแทงงู นวมชุดโอ้โหนั่นชุดคนเขาใส่กันเหรอ ใช่เหรอวะคนธรรมดาเขาใส่ชุดแบบนี้กันเหรอวะเนี่ย ฮะคิด ฮะ โอ้โหโดนแบบเรามึนเขาใส่มายับยับเลยครับ สวนคอสวนขึ้นมา ครับดูเชิงครับดูเชิงครับ อ้าวเอาครับ เอาสิครับ เอาโอ้โหเราจะล่อเขาโดนเขาล่อคืนก่อนครับ มาครับ พลิกตัวกลับมาก็ต้องถ้ากันทันนะครับกันไม่ทันก็ต้อง เรียบร้อยไปแต่ไม่น็อกนะครับไม่น็อก เขายังตอดขึ้นไม่ได้นะครับเขามาด้วยท่าไม่ตายแบบโอ้ยกัดหูเอ๊ะโอ้ย เฮ้ยเท่ เชดท่านี้แม่งโคตรเท่เลยอยากได้มา สายไม่โดนตอนนั้นเล่นฝาสายไม่โดนไปฝา โอ้โห เติมเลือดก่อนว่ะ เติม hyper ดีกว่าจูบนี่ น้องจ๋าฝั่งนู้นอ้าฮะนะเขาไม่ปล่อยให้เขาใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้เขาใส่ก่อนนะ นี่ฮะนะ นี่มาแล้วฮะนะกัดหูกัดหูกัดหูอุ้ยอุ้ยกัดหู กัดหูหนู กัดหูหนูกัดหูหนูอย่ากัดอย่ากัดหูหนู ไม่รู้เป็นอะไร รู้ครับรู้เชิงเอาลงคนละทีครับลงคนละที โยกโอ้โหโดนสวนกลับเรียบร้อยเลยครับ ปลายคางมาทันทีแบบ นอนให้นับ7นับ5ไปครับ โอ้โห มาต่อครับ โอ้เอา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 โดนเลยจ้ะเราเนี่ยโดนเลยจ้ะ ไม่ไหวจริงๆครับไม่ไหวจริงๆครับ นับไปครับนับไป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  ปั่นอยู่ครับปั่นอยู่ ปั่นอยู่ครับปั่นอยู่ครับปั่นอยู่ ปั่นอยู่แล้วก็เอาคืนขอเอาคืนแล้วทีเรียบร้อย ไม่ไหวแล้วขอนอนนะจ๊ะ ขอนอนนะจ๊ะ ไม่ไหวเลย60 76% สู้เขาไม่ไหวจริงครับ ตอนนี้ แต่ถามว่าท้อไหม ผมบอกว่าไม่ครับไม่เคยท้อครับไปต่อไม่เคยท้อครับ ทุกเรื่องครับในชีวิตไม่เคยท้อครับ ต้องสู้ต่อไปครับสู้สู้ กลัวอะไรแล้วครับทุกเรื่องฮะอุ้ยเอาแล้วกดไปเรื่อย อ๋อตะกี้ที่มาเพราะว่า พอเรากดไปเรื่อยเพราะตะกี้ผมกดไปเรื่อยตอนนี้ผมอยู่ที่9นะผมอันดับที่9ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว ดูเล็งดีๆก่อนเล็งดีๆก่อน9ค่อยๆไต่ไปไหม ไปไปไป7กับไป7กับไปค่อยๆไต่ไปผมอยู่ที่9นะลำดับผมอยู่ตรงนี้นะครับเลขสวยอ่ะ กดไปเรื่อยอ่ะแพ้เขาเลย นะ เอาต่อเอาต่อมา ดึงเจอโอ้โหหมัดไฟผมอยากได้จังเลยเท่มาก เหมือนไอ้นี่เลยเหมือน Ghost Rider ครับ เหมือนพี่นิโคลัสเคส รู้แล้วโอ้ไม่ทันรู้แล้วแต่ไม่ทันครับ รู้ต่อไปก่อนโอ้โหเลือด20,000 ฟาครับเรา10,000 ฟา เรา10,000 ฟาต้องค่อยๆค่อยๆต่อไปครับต้องค่อยๆต่อไปครับ ซ้ายมาซ้ายนั่นไงว่าแล้วโอ้โหโดนอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย โดนครับ นี่ครับเห็นไหมเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ กันครับเขากันนะเขากันเราก็ล่อครับกาดแตกครับ เขกบาลก่อนครับปลายคางแล้วก็ตันหน้าครับ ยังอยู่ได้ฮะยังอยู่ได้เราหลบครับหลบหลบหลบแบบสวยๆแล้วสวนโอ้โหเกือบสวย เกือบสวยดันไปยกสองเดี๋ยวเติมเลือดแป๊บนึง ขอเติมเลือดหน่อยฮะเขาถ้าจะเติมเลือดเหมือนกันนะฝั่งนู้นขอฝั่งครับอุ้ยไม่ทำอะไรเลย ฝั่งนู้นไม่ทำอะไรเลย เราขออัพสวนครับโอ้โหเร็วเร็วมาหลบขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายอะไรเนี่ยคืออะไร นี่คืออะไร ว่าตก ไปครับเอาครับ เอาครับเอาครับเอาครับเอาสิครับ แล้วจะได้ครับ น่าจะชิงจังหวะน่าจะชิงอันดับ ได้นะครับตอนนี้ได้ลุ้นโอ้โหแต่ดูเลือดเขาเว้ย เรือสูงครับเรือสูงเรือเขาเยอะจริง เราต้องค่อยๆ เอาค่อยๆตอดไปเรื่อยครับ ค่อยๆตอดไปเรื่อยแบบนี้ครับค่อยตอดไปเรื่อยครับมาครับรู้โอ้รู้แล้วแต่ไม่ทันครับ ไม่ทันจริงครับ ไม่ทันจริงครับไปครับไปต่อครับ รู้แล้วครับจุดอ่อนอยู่ไหนรู้แล้วครับ รู้แล้วครับรู้จุดอ่อนอยู่ไหนแล้วครับเอาต่ออีกทีครับเรียบร้อยนะ บางทีไหนทำไมเก่งไม่ใช่หรอก บางทีเราต้องคอยดูนะครับเขาตัวละครเดียวกันนะครับ แต่ความเร็วนี่มันเดี๋ยวเราจะว่าอีกทีนะเพราะว่าว่าด้วยความเร็วครับตอนนี้ แล้วก็ถ้าไม่ตายนะครับแบบนี้ ต่อยมาก็ไม่มีผลแต่ต่อยกลับไปนี่เรียบร้อยครับแล้วตันหน้าอีกทีล่วงนะครับ 16% ลุกไหวไหม โอ้ลุ้นเลยลุ้นโคตรลุ้นเลยโคตรลุ้นอันดับอันนี้ถ้าผมชนะผมจะได้อันดับเพิ่มนะครับ ไปนับ5ครับนับ5ครับถ้าผมชนะนะครับผมจะได้อันดับเพิ่มนะครับนี่เข้าครับเข้าลำตัวครับ ซี่โครงล่างครับซี่โครงล่างสุด ตัวนี้เจ็บจริงใครไม่โดนไม่รู้จริงๆแทงปอดหายใจไม่ทันหรอกอึกเดี๋ยวนี่รู้เรื่อง เหมือนแทงเข่าเลยนะตัวนี้เจ็บจริง แต่นี่เป็นมวยสากลนะครับใช้หมัดอย่างเดียวนะครับชนะไปครับเห็นไหม ถ้ามีความพยายามนะครับเราก็ทำได้นะฮะคนไทยนะครับ มีความพยายามนะครับอย่าบูลลี่ไม่เอาสิแบบนี้ไม่ชอบเลยอะถ้าแบบนี้นะครับผม ไม่สนับสนุนนะครับการกระทำแบบนี้นะครับเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับ ผมไม่สนับสนุนนะครับ เดี๋ยวไปดูด่านต่อไปดีกว่าไหมมันเหลืออีกทีนึงอ่ะมันเหลืออีกทีนึง ไปยังไงต่ออ่ะเดี๋ยวผมไปนี่เดี๋ยวนะอัพตัวก่อนตังได้แล้วตังเหลือ100 ฝาอัพได้ปะ มันอัพมันเพิ่มตังยังไงวะเดี๋ยวหาตังยังไงอ่ะ15เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยวขอหาตังก่อน หาตังแล้วไปเพิ่มเนี่ยผมอยากจะเพิ่มของอ่ะหรือว่าไม่หาละเพิ่มเลยดีกว่า หมัดแยบครับ หมัดแยบตะกี้หมัดแยบ2โอเคละ ไป upper ดีกว่า ขออัปเกรดหน่อยมันแรงๆนะ uppercut นะครับได้แรงๆหน่อยนะ อ๋อหาตังค์เราขายของได้ ไม่ขายของดีกว่าเสียดายอ่ะ อุ้ย ไปเรื่อยครับตอนนี้160เอาครับได้ถึง15โอเคครับไปครับไปต่อเลย ไปต่อเลย เนาะ ลุยเลยครับ ไปที่ด่านนี้ดีกว่าผมว่าไปด่านปกติอะด่านหมดในเรื่องอะ ไปเล่นในเรื่องสักเกมนึงสักตอนนึง นะ ไปเนื้อเรื่องสักตอนนึงดีกว่า ไปผ่านหมดนะนี่ขอมาตอนเปิดเรื่องเดเล็กมาเปิดเรื่องก่อน ไปครับต่อสู้เลยครับ ธงเขาธงเป็นธงชาติอะไรนะผมมองไม่ทันฟิลิปปินส์หรือว่าอะไรถ้าผมอ่านผิดเลยนะขออภัยนะ นี่ ต่อได้แรงอะต่อได้แรงนะครับหมายถึงว่า 2,000 ฝ่าเห็นไหมไม่เข้าเป้าก็ได้นะครับ 2,000 ฝ่านะครับ เนี่ย200ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอ เติมขึ้นมา2,000 ครับ เนี่ยเดี๋ยวดอกนี้ครับได้รู้ 3,000 ครับ ครับโยกโยกโยกครับโอ้โหเขาใช้ทางไม่ตายมาครับ โอ้โหดอกกุหลาบตบแล้วโดนทิ่มอีกทีเดี๋ยวผมเอาเขาลงก่อนดีกว่า 3,000 กับ 6,000 นี่มันน่าละ ล่วงแล้วล่วงแล้ว ล่วงแล้วต้องล่วงแล้ว ฮะ ฮะ ไปก่อนไปต่อไปต่อครับไปต่อครับขอโอ้โห ไวอ่ะไวอ่ะหนูไวอ่ะ หนูไวเหลือเกิน เราใส่ไป3เขาใส่มา3แต่โดน1เหมือนกันนะครับ เขาใส่มา3โดน1นี่ถือว่า 30% 30 กว่าเปอร์เซ็นต์รับได้นะครับ การออกหมัดนะครับไปต่อครับ โอ้อ๋อเคยเป็นสถิติเก่ามาก่อนนะฮะ <laughs> ก็เลยต้องนั่นหน่อยนะฮะเคยเป็นสถิตินะครับเคยจดหนึ่งนะครับแล้วก็ทำแผนทำอะไรมานะเฮ้ยผมเริ่มกดอ่ะผมแบบไหลมาเรื่อยนะครับตอนนี้เดี๋ยวขอแยบไปก่อน รอบนี้จะแยบนะครับแยบแยบแยบไปนะครับตอดไปครับตอดไปครับผมจะแยบตอดไปนะครับแล้วก็ไปเดินไม้ตายนะครับเราจะแยบไปเรื่อยๆนะฮะ เพื่อเติมพลังของเรานะครับ งั้นไม่ได้งั้นอยู่ไม่ได้ นะครับ เพื่อเราที่จะได้มีเวลานะครับในการฟื้นตัวนะครับ ผมเอาอัพอุ๊ยโอ้โหเรียบร้อยเพราะว่าพลังเหลือน้อยนะครับไม่เป็นไงครับไม่เป็นไงครับฟื้นตัวครับ โอ้โหกดไหวไหมทันไหม ทันอยู่ครับทันอยู่ 1,900 กับ 5,900 นะตอนนี้ โอ้โหเขานี่น่าดูครับเขาบี้เราน่าดูนะโอ้โหเรียบร้อยแล้วจะไม่ไหวครับ ตรงนี้แล้วจะไม่ไหว กดไปเรื่อยๆไปวะ กลัวที่ไหนอะ กลัวที่ไหนอะไม่ทันนะ88ไม่ได้หวยนะแต่ 88% กดไม่ทันจริง มันกดซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ สนุกสนานกันไปเชียว ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกันแพ้แบบรัวๆยับๆให้เห็นกันชนะมาบ้างแพ้บ้างมันก็สนุกสนานนะเกม นะฮะต่อสู้นะครับ ชีวิตลูกผู้ชายมันต้องมีกันบ้างนะครับ โอเคครับยังไง ติดตามรับชมกันได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับความสนุกที่ผมจะอัพ ลงต่อเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้กันด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ